สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ จะพามาดูสถานที่สอบตัวแทนค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ล่ะคะเราก็มีพี่นุ่นมาด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ อยู่ทีมนี้ค่ะ BLATeamA ค่ะ
ใช่ ก็อยากจะให้พี่นุ่นเล่าในคลิปนี้ว่าแบบประสบการณ์มาการมาสอบที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อย่างแรกเลยนะ ก็คือต้องมาแลกบัตรที่เคาน์เตอร์นี้ค่ะ เพื่อที่จะได้การ์ด visitor เพื่อที่จะขึ้นลิฟต์ค่ะ ก็ได้บัตรมาแล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นลิฟต์โดยใช้บัตรนี้ในการแตะลิฟต์ค่ะ เราต้องแตะจริงปะ
แต่แต่จริงโอเค นี่ ใช่ แล้วก็มาแตะตรงนี้ แล้วก็กดชั้น สิบเอ็ด ปึ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นว่าต้องไปที่ลิฟต์ตัวไหน ใช่ พอมาถึงตรงนี้ บางทีเช็คอีกทีก็ได้ว่ามันไปถูกชั้นไหม <laughs> ตรงนี้
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด แล้วนะคะ เอ่อ ก่อนที่เราจะเข้าห้องอบรมอ่ะ เราก็มาเช็คห้องก่อนว่าที่เราลงไปเนี่ย จะต้องไปอบรมที่ห้องไหนนะคะ ส่วนใหญ่จะอบรมที่ห้อง สี่เก้า ค่ะ
โอเค นี่ช่อง สี่เก้า ตรงนี้ คือส่วนใหญ่เขาก็อบรมห้องนี้แหละ แต่ว่าบางทีมันมีเหตุเปลี่ยนห้องกระทันหันอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เลยแนะนำให้ไปเช็คก่อน แล้วก็มาที่ห้องนี้
โอเคค่ะ อันนี้ห้อง สี่เก้า นะคะ ห้องที่เราจะใช้อบรมก่อนที่จะทำการสอบค่ะ ห้องนี้ก็จะอยู่ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงช่วงเย็นเลย ก่อนเข้าห้องสอบค่ะ
อืม
แต่ก็จะมีพักเบรกอะไรอย่างงี้ปล่อยระหว่างเวลาทำการอบรมด้วย
ใช่ ตอนอบรมเป็นไงบ้างพี่นุ่น
อืมสนุกนะ ตอนที่พี่นุ่นมาคือเกินคาดดีกว่า
อืม
เพราะตอนแรกคิดว่าจะง่วงแน่เลย เดี๋ยวต้องหาอะไรมาใช่เตรียมหลับมา
เตรียมหลับแล้วอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอมาถึงหน้างานคือสนุกมาก
อืม
คือเกินคาด เกินคาด แล้วก็ชอบ อืม
จำได้ว่าวันนั้นที่มากับพี่นุ่นอ่ะ พี่นุ่นบอกว่า เฮ้ย ชอบว่ะ สนุกว่ะ
ใช่
เราก็แบบ เออ
ถามตอบกับคนที่แบบว่าให้ความรู้กับคุณครู
อ๋อ
ก็คือ ถามตอบถามตอบ ก็คือสนุก
คือเขาจะสอนแบบเน้นแบบ มีใครคิดยังไงครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ให้แบบ participate ไม่หลับอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถามตอบใช่ใช่เขาก็คือไม่ได้แค่พูดพูดพูดไปเรื่อยๆให้เรานั่งฟังแต่ว่าเขาก็มีถามตอบว่าเราเข้าใจไหม
อืม
recheck ว่าโอเคที่เขาสอนมาเข้าใจนะ
คนยัง
อ่าใช่
ตามทันอยู่ไหม
ใช่ลองจำลองเหตุการณ์ดูว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็นยังไงบ้างมันก็ดูแบบไม่หลับอะสนุกแล้วก็ได้ความรู้ด้วย
อื ม แล้ววันนั้นคนมาเยอะไหมพี่นุ่น
อืม เยอะอยู่นะประมาณยี่สิบคนได้เลยใช่
อื ม
พอทุกคนเข้ามาที่ห้องนี้แล้วใช่ไหมคะก็จะมีให้เช็คชื่อก่อนนี่ก็จะมีคนเอ่อเจ้าหน้าที่มานั่งอยู่ที่โต๊ะนี้ให้เราเช็คชื่อว่ามีชื่อในการเข้าอบรมไหมแล้วเราก็เซ็นชื่อเพื่อเข้าการรับอบรมเนาะพอเซ็นชื่อก็จะมีเอกสารประกอบการเรียนเนี่ยแจกให้แล้วก็เลือกนั่งได้ตามอัธยาศัยเลย
อืม อืม อืม
ส่วนชุดที่ใส่ก็คือขอแค่เป็นชุดสุภาพแค่นั้นเองก็คือใส่เสื้อที่มีแขนแขนยาวแขนสั้นก็ได้กางเกงกระโปรงขายาวแล้วก็รองเท้าหุ้มส้นแค่นั้นใช่
อืม อืม
แล้วก็ เอ่อนั่งเรียนแล้วเขาก็จะมีเบรกอะไรให้ระหว่างทางก็สนุกสนุกดีค่ะได้ความรู้ด้วย
อืม จริงๆจะบอกว่าห้องเนี้ยแอร์เย็นนะลุงอ่ะต้องแบบบอกคนที่มาสอบว่าอยากให้พกเสื้อกันหนาวมา
อืมใช่วันนั้นพกมาเพราะว่าตอนแรกกะจะนอนแน่นอน <laughs> แต่พอมาแล้วสนุกมากก็คือเขาได้ทั้งความรู้แล้วก็สนุกด้วยใช่
อืม อืม หรือว่าถ้าใครที่มี iPad อ่ะเขาก็จะมีไฟล์ให้ดาวน์โหลดสามารถแบบ take note ใน iPad ก็ได้
อ่า
ส่วนตอนที่สอบเนี่ยคือเขาจะติวตามที่จะไปสอบเลยก็จะแบ่งเป็นสี่หมวดหลักๆก็จะมีจรรยาบรรณมีกฎหมายมีความรู้ประกัน เอ่อส่วนอีกอันน่าจะเป็นเหมือนแบบข้อกำหนดคำนิยามอะไรประมาณเนี้ยแหละเออก็คือ ก็คือเขาจะติวเข้มตามที่ต้องเอาไปใช้สอบเลยถามว่าไม่ต้องอ่านหนังสือมาก่อนเลยก็ได้คือมาที่นี่วันเดียวแล้วก็สอบได้เลย ส่วนคนที่มาเรียนเนี่ยก็คือจะเป็นการติวตั้งแต่ประมาณเก้าโมงถึงสี่โมงถึงห้าโมงเย็นแล้วก็จะเป็นการสอบทีเนี้ยสอบอ่ะเขาจะมีเวลาให้ประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงถ้าเราทำเสร็จก่อนอะไรเงี้ยก็ออกก่อนกลับบ้านได้เลยเพราะว่าผลสอบอ่ะเราจะกดปุ๊บรู้ผลเลยแล้วก็ได้ใบเนี้ยกลับมาหลังจากนั้นก็เป็น process การเตรียมเอกสารยื่นออกโค้ดและ ก็เดี๋ยวพาไปดูห้องสอบเลยเพราะว่าพอเรียนเสร็จปุ๊บเราก็เดินออกจากตรงนี้ เพื่อเข้าห้อง นี้คือ สี่แปด นี่ นี่ซึ่งวันที่วันที่มีการสอบอ่ะเขาก็จะมีเอาโต๊ะคอมมาวาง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 เป็นคนของคปภ มาคุมสอบแล้วก็จะต้องเอาบัตรประชาชนเข้าก่อนอะเข้านั่งประจำประจำที่เพื่อจะได้ refer ว่าโอเคฉันถูกเป็นคนมาสมัครสอบจริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาแลกบัตรในตรงเนี้ยก็เลยจะแนะนำว่าเป็นบัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรประชาชน จะได้ไม่ต้องลงไปเอาแล้วก็เปลี่ยนบัตรแล้วก็พอนั่งสอบปุ๊บเขาก็จะให้กดเริ่มทำในคอมทุกอย่างทำในคอมหมดแล้วก็ เออเขาพอสอบผ่านเขาจะเอากระดาษมาให้เราจดว่าได้คะแนนอะไรยังไงเท่าไหร่แล้วก็กลับบ้านได้ ตอนสอบพี่นุ่นว่ายากไหม
ไม่ยากเลยเพราะว่าเรียนมาเรียนปุ๊บสอบเลย <laughs> มันก็คือใช่ความรู้มันยังสดใหม่อยู่ยังจำได้ทุกอย่างที่เขาสอนมามันก็จะค่อนข้างง่ายเลย
ความรู้สดใหม่ อื ม แปลว่าเขาติวตรง
ใช่เขาติวมาเพื่อการสอบนี้โดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นคือถ้าตั้งใจแบบฟัง
ในค่าในคาบ
ในคาบอะก็คือยังไงก็สอบผ่านแน่นอนไม่เสียเวลา
ถ้าหลับนี่พี่นุ่นว่า ยากอยู่ไหม
ก็อาจจะยังไม่ยากขนาดนั้นนะเหมือนบางข้อก็ยังเซนได้
อ่าอ่า
ใช่ยังเซนได้ว่าแบบโอเคแต่ว่าในเรื่องของคำนิยามอ่ะก็อาจจะต้องฟังก่อนสักนิดนึงใช่ที่เขาเริ่มสอนอ่ะเพราะว่าคำนิยามมันก็จะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนิดนึงใช่
อืม อืมส่วนไหนพี่นุ่นว่าแบบข้อสอบยากสุด มีไหม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของคำนิยามนี่แหละ เพราะว่าเขาก็จะ
อืม
คำตอบมันจะคล้ายๆกันผิดแค่สลักสำคัญบางคำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่าใช่ก็เลยจะยากนิดนึงส่วนจรรยาบรรณอย่างเงี้ยพี่นุ่นคิดว่ามันทุกคนมีอยู่แล้วอะจรรยาบรรณ มันมันเป็นเรื่องพื้น
ใช้ common sense
เออมันเป็น common sense ได้มันคือพื้นฐานที่คนดีคนนึงจะมีอ่ะมันก็เลยแบบเออมันเซนส์ได้นะอ่ะอันเนี้ยไม่ยากเท่าไหร่ใช่
อ่า เออเออ อ๋อเออแต่ต้องบอกนิดนึงว่าข้อสอบอะคือคือคือมันจะมีสี่หมวดใช่ไหมแต่ตอนสอบมันจะแบ่งเป็นสอง part คือจรรยาบรรณกับ อื่นๆทีเนี้ยหมวดถ้าจรรยาบรรณไม่ผ่านอะ
อืม
ถึงแม้หมวดอื่นๆจะคะแนนสูงมากอะก็ไม่ผ่าน
อืม
ก็คือต้องเอาจรรยาบรรณให้ผ่านก็คือเหมือนเกินสิบหกหรือสิบเจ็ดคือเต็มยี่สิบเออเนี่ยก็จะ ไม่มีปัญหา อืมก็มีเท่านี้เนาะสำหรับการสอบมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อน
ใช่ ใช่ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยก็คือเอาตัวเรามาที่บริษัท สำนักงานใหญ่แลกบัตรขึ้นมาเรียนเรียนเสร็จแล้วก็เข้าไปสอบสอบเสร็จได้กระดาษใบหนึ่งมาก็จะมีขั้นตอนในการที่จะออกโค้ดตัวแทนแค่นั้นเองใช่
อืม แล้วก็ไอคนที่แบบตอนกลางวันอ่ะเขาก็จะมีคือเขาจะไม่ได้มีอาหารกลางวันให้แต่ว่าจะมีเบรก
อืม
เบรกเช้ากับเบรกบ่ายเป็นขนมถ้าแบบเออใครเตรียมข้าวมาเองก็ได้หรือว่าที่โรงอาหารของบริษัทก็มีแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ปิดทีนี้ก็จะมีใกล้ๆแบบร้านอาหารใกล้ๆหรือว่าเซเว่นก็ได้อืม ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากร่วมงานกับเราก็สามารถ add ไลน์ แอท BLATeamA ได้นะคะ ฝากทีมก็พูดคุยกันก่อนได้
ได้ค่ะของเอ่อทีมเรานะคะไม่จำกัดอายุนะเพศไหนก็ได้เอ่อจบใหม่ก็ได้หรือว่ามีอาชีพอยู่แล้วแล้วก็ต้องการหาอาชีพเสริมนะคะก็สามารถทักมา BLATeamA ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ โอเค อย่าลืมนะคะ แอท BLATeamA
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของที่เผื่อเราจะอาจจะซื้อไปฝากลูกค้านะคะ เวลาแบบไปมอบกรมธรรม์หรือวันเกิดหรืออะไรแบบนี้ แต่จริงๆก็สามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้เหมือนกันนะคะ ในเว็บของตัวแทนอ่ะ ก็จะสามารถเลือกอาจจะเป็นปฏิทินหรือว่าตุ๊กตาเนี่ยเขาก็จะส่งไปให้ที่บ้าน